แดนกลางก็อย่างที่บอกว่าเกมเนี้ย น่าจะเป็นจุดที่แดนกลางลงตัวมากที่สุดเกมหนึ่งนับตั้งแต่ที่ผมดูนิวคาสเซิลในยุคเอ็ดดี้ฮาวมาเลยก็ว่าได้ก่อนหน้านี้นี่ค่อนคอร์ดไว้เยอะผมเองก็รู้สึกว่าตั้งคำถามกับเขาไว้เยอะเหมือนกันกับการที่ช่วงแรกคือใช้2มิดฟิลด์คือใช้ ใช้เชลวี่กับโจวิลล็อกซึ่งช่วงแรกนี่โบมากๆนะแต่พอได้โจลินตันมาเสริมในตำแหน่งมิดฟิลด์อีกคนนึงเนี่ยกลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยโอ้โหถามว่าจะเปลี่ยนเอาใครคนใดคนหนึ่งออกณช่วงเวลานี้ผมก็รู้สึกว่าณตอนนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนใครออกเลยเพราะว่ามันลงตัวกันทุกคน จอนโจเชลวี่ที่เคยรู้สึกว่าเล่น Deep Lying จะไหวเหรอในความรู้สึกผมแต่ณตอนนี้กลายเป็นว่าเขาเล่นในตำแหน่ง Deep Lying ได้อย่างนิ่งและก็ลงตัวมากๆนะแล้วก็ตอนแรกผมยังรู้สึกว่าถ้าบรูโน่จะลงสนามก็น่าจะลองมาลงในตำแหน่ง Deep Lying แต่พอเห็นเชลวี่เล่นแบบนี้แล้วผมก็ไม่อยากผมเป็นฮาวผมก็ไม่อยากเอาเชลวี่ออกเหมือนกันโจลินตันไม่ต้องพูดถึงจังหวะปัดกวาดบอลในแดนกลางของเขาในเวลานี้มันสำคัญกับทีมมากจริงนะตอนนี้ผมเชื่อว่า คนส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่ายังไงโจลินตันก็ไม่โดนถอดออกแน่ๆโจวิลล็อกที่ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นคนที่โดนบรูโน่แย่งตำแหน่งตัวจริงมากที่สุดแต่ดูฟอร์มของวิลล็อกใน2เกม3เกมหลังที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าโอ้โหฟอร์มขนาดนี้ถ้าเปลี่ยนก็บ้าแล้วนะครับก็เลยทำให้ณเวลานี้เนี่ยถ้าว่ากันตามตรง แดนกลาง3คนถ้าผมเป็นเอ็ดดี้ฮาวผมก็จะไม่เปลี่ยนใครเลยเหมือนกันแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าบรูโน่ไม่ได้ลงผมก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเลยเพราะแดนกลาง3คนในเกมล่าสุดเนี่ยเล่นกันดีมากๆนะครับเล่นกันดีมากๆฉะนั้น ช่วงนี้อาจ จะเห็นใจหน่อยแต่ก็ต้องยอมรับว่าโอกาสของบรูโน่มันยังไม่มาถึงอ่ะมันยังไม่ถึงเวลาของเขานะครับก็คงต้องรอโอกาสไปอีกสักพักหนึ่งก่อนกันแล้วกันแต่ถามว่าในอนาคตแน่นอนบรูโน่ก็จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมได้นะครับเพียงแต่มันยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเองในช่วงเวลานี้นะครับถ้าเว้นแต่ว่าต่อจากเนี้ยมีใครคนใดคนหนึงอาจจะเจ็บหรือว่าฟอร์มหลุดไปนั่นแหละโอกาสของบรูโน่เดี๋ยวก็มาถึงนะครับถามว่าจะเอาวิลล็อกดันไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวาซึ่งเป็นไอเดียที่หลายคน ก็เสนอมาเพราะด้วยความที่ว่าแกเองก็เล่นในตำแหน่งฝั่งขวาได้หรือดันไปเป็นมิดฟิลด์เชิงรุกในตำแหน่งหมายเลข10อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ผมรู้สึกว่าเอ็ดดี้ฮาวคงไม่อยากจะเปลี่ยน shape ในตำแหน่งแดนกลางที่ตอนนี้มันกำลังลงตัวมากๆนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเอาบรูโน่ลงมาแทนวิลล็อกใช่ไหมมันก็กลายเป็นว่าแดนกลาง3คนมันก็ต้องมา reset กันใหม่อีกต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่อีกในขณะที่ฝั่งขวาที่ ที่วิลล็อกขึ้นไปเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าวิลล็อกก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดของตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยมองว่าเนี่ยคือสิ่งที่ฮาวอาจจะมองว่าทำไมถึงไม่ยอมที่จะดันวิลล็อกขึ้นไปและเอาเพื่อที่จะเอาบรูโน่ลงแม้ว่า แซงแม็กซิแมนเกมนี้จะลงไม่ได้นะครับใจเย็นๆนะครับผมว่าเขาเองก็มีความเป็นมืออาชีพมากพอนะคงไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่ก็อย่างที่บอกไว้ว่าต่อให้ซื้อมาแพงมากแค่ไหนอ่ะแต่ว่านะตอนนี้ ฟอร์มของแดนกลางตอนนี้3คนมันกำลังทำหน้าที่ได้ดีอยู่อ่ะบรูโน่เองก็ยังต้องรอโอกาสอยู่นะฮะแต่เชื่อผมเถอะอีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้ลงนะครับแต่ผมก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ <laughs> เพราะณตอนนี้การมันยังเล่นได้ดีอยู่ต้องไม่ลืมด้วยว่ามันต้องให้เครดิตแล้วก็ต้อง respect กับทีมที่มีอยู่ในที่เป็น starting line up นะตอนนี้ด้วยว่าเฮ้ยนี่คือชุดที่ไม่แพ้ใครมา6นัดติดนะยังไงก็มันยังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีอ่ะอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าถ้ามันไม่มีเหตุผลที่มีน้ำหนักมากพอในการเปลี่ยนใครคนใดคนหนึ่งในตำแหน่งแดนกลางอ่ะ มันก็ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนในช่วงเวลานี้อ่ะครับเพราะถ้าเกิดมันเปลี่ยนในช่วงเวลานี้ซึ่งเฮ้ย มันถ้าเกิดสมมติเปลี่ยนเอา สมมติเปลี่ยนเอาวิลล็อกออกเอาบรูโน่ลงเงี้ยถามว่าเหตุผลที่ฮาวจะบอกกับลูกทีมจะบอกว่ายังไงอ่ะบอกว่าอ้าวก็ซื้อมาตั้งแพงหรือว่า ก็ด้วยดีกรีจะเอามาเป็นตัวหลักอยู่แล้วโอเคทุกคนรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่า มันก็ทำให้มันก็ส่งผลต่อบรรยากาศในห้องแต่งตัวเยอะนะผมว่าเพราะด้วยความที่ว่าเอ้ากูเล่นดีแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วกูต้องมาแพ้แบบ มาเหมือนว่าต้องโดน drop ด้วยเหตุผลนี้เหรอมันก็ยังไม่เป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากพออย่างที่ผมบอกไปว่าเอ็ดดี้ฮาวยังไงก็ต้องพยายามประคองบรรยากาศในห้องแต่งตัวซึ่งตอนนี้มันกำลังไปในทิศทางที่ดีอ่ะผมว่าถ้ามันถึงเวลาที่เหมาะสมพอหรือว่ามีเหตุผลมากพอที่จะเปลี่ยนเอาบรูโน่ลงเป็นตัวจริงอ่ะถึงวันนั้นมันจะไม่มีปัญหาหรอกแต่ณเวลาเนี้ยอย่างที่บอกไปมันยังไม่ถึงเวลานะครับแค่นั้นเอง ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยฮะ